เป็นไงบ้างอะ โอเคไหมท่านผู้ชมคะขอต้อนรับกลับเข้าสู่เบรกสองนะคะในช่วงเบรกแรกนะคะก็ได้ไปชมการแต่งหน้าเอ่อเขาเรียกว่า แต่งหน้าผีนะคะแล้วก็เหมือนกับที่ใช้ในภาพยนตร์เดี๋ยวเรามาชมกันดีกว่าว่าเวลาผ่านไปสักครู่หนึ่งแล้วเนี่ยคืบหน้าไปถึงไหนแล้วนะคะไปชมเลยค่ะ โอ้โหเมื่อกี้ยังแบบเห็นแค่เป็นแบบช้ำๆแล้วก็เป็น หนังขรุขระแต่ว่าตอนนี้ผู้ชมดูสิคะ ความเยินเริ่มเข้ามาหาแล้วนะคะ เริ่มมีรอยเน่ารอยเฟะ นี่นี่มีหลีตามองด้วยปากช้ำนะคะ ไม่ทราบว่าแผลนี้โดนจากอะไรมาคะ
น่าจะโดนเยอะเหมือนกันนะครับรถล้มมั้งครับ
ความทั้งคันเลยนะคะบอกว่าเดี๋ยวรอชมดีกว่าค่ะเพราะว่าตรงนี้นะคะพี่มิ้นเนี่ยรอหลายท่านเหมือนกันที่จะมา แต่งหน้าผีหรือว่าหน้าศพอะไรเงี้ยนะคะเดี๋ยวลองถามพี่มิ้นดีกว่าค่ะพี่มิ้นคะ
ครับ
เป็นยังไงบ้างอันนี้ใช้เวลาทำนานปะคะ
ประมาณครึ่งชั่วโมงได้ไหมครับ
ครึ่งชั่วโมงพี่มิ้นทำยังไงถึงถึงให้มันเป็นแบบเย็นๆอย่างนี้ขึ้นมาคะ
จริงๆเราใช้วัสดุเราใช้วัสดุแบบใกล้ตัวแบบง่ายๆนะครับกระดาษ
มีอะไรบ้างคะ
มี
อย่างแรก
เอ่อ
ก็คือทิชชู่
กระดาษทิชชู่ สำลี
เอามาทำอะไรอะคะ
ก็เอามาทำเป็นเป็นชิ้นเนื้อที่มันนูนออกมา
อ๋อทำแบบโปะให้มันเป็นแผ่นเป็นแบบนูนๆขึ้นมาใช่ไหมคะ
แล้วก็ จะมีเนื้อเทียมนะครับอันนี้เป็นสูตรผสม ขึ้นมาเองไม่บอกว่าอะไร
อ๋อค่ะเนื้อเทียมนะคะแล้วก็
แล้วก็มีเลือด มีเลือดนะครับเลือดนี่กินได้นะครับหอมด้วย
เลือดนี้ค่ะทิ้นทิ้นหนูเองอะค่ะที่ทาลิปอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็มีอุปกรณ์แต่งหน้าทั่วไปครับ
แล้วถ้าเกิดว่ามีน้องๆหนูๆหรือเด็กๆมาร่วมบ้างปะคะ
มีครับเมื่อกี้ก็แต่งแต่งเป็นแดร็กคูล่าเด็กไปคนหนึ่งแล้วก็แต่งเป็นแผลโดนมีดกรีดข้อมือไป
อ๋อ
นะครับ
ค่ะท่านผู้ชมคะเออพี่เมนเดี๋ยวโบต้องขอตัวนะคะไปเดินชมบรรยากาศรอบๆและเดี๋ยวจะแวะเวียนมาดูบ้างว่า จะมีใครที่หมุนเวียนเข้ามาให้พี่มิ้นแต่งอีกบ้างนะคะเดี๋ยวเราไปชม
เดี๋ยว ต้องบอกก่อนว่าเดี๋ยวมีทีเด็ดแน่นอนนะครับเป็นผีผู้หญิง
โอ้โหพลาดไม่ได้ค่ะ
สยองแน่ครับ
เอางี้ระหว่างรอพี่มิ้นรอเวลาการแต่งเนี่ยเดี๋ยวโบพาท่านผู้ชมไปชมบรรยากาศพ่อค้าแม่ขายในบริเวณนี้ว่ามีการแต่งกายแบบไหนบ้างรวมไปถึงกิจกรรมอื่นๆนะคะที่ได้กล่าวไว้ในเบรกแรกว่าทาง Dance Step นะคะก็จะมีการโชว์กิจกรรมจากน้องๆด้วยเดี๋ยวเราไปเดินชมบรรยากาศกันเลยดีกว่าค่ะ ท่านผู้ชมคะบอกว่าเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศกันต่อดีกว่าค่ะว่าบริเวณตรงนี้พ่อค้า ท่ สวัสดีค่ะ พี่เจดามาร่วมด้วยอีกแล้วนะคะ เป็นไงบ้างวันนี้ไปกินกินผู้ชายที่ไหนมาคะ โอ้อาจารย์วัชรินสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อันอันนี้ผีเอ่อนางโชว์ค่ะแมลงรูทค่ะ
เหรอ
รถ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 ความ
พี่นั่นไหนมีอะไรบ้างคะพี่เจดา
อ๋อเยอะแยะเลยค่ะวันนี้มี
ท่านผู้ชม
ยิ้มนะคะ
พี่อะไรอ่ะ
มีผีแปะยิ้มนะคะ
ท่านผู้ชม
อันนี้ทานเยอะค่ะท้องแตกตายท้องแตกตาย
ตายแล้วท่านผู้ชมคุ้นๆไหมคะเนี่ย สวัสดีค่ะ หัวเราะเลยค่ะ อันนี้ผีอะไรคะพี่แม่ค่ะ
ผีตายทั้งกลม
โอ้ ตายมากี่ปีแล้วไม่ได้นะคะท้องเนี่ย
ตายมาหลายปีแล้ว
โอ้ น้ำตาเป็นเลือดเลยนะคะ เป็นพี่แมนทำอะไรคะเนี่ย
ขายของด้วยครับ
โอ้โห
ขายของด้วยแล้วก็กินด้วย
กินมากกว่าไหม
ขายของได้ ตอนนี้ขายของได้สองร้อยละ
กินไปเท่าไหร่คะ
หกร้อยฮะ
ลดมากนะคะโอ้โหพี่แมนเป็นไงบ้างคะบรรยากาศวันนี้คึกคืนไหม
โอ้ยคึกคืนมากครับ แบบว่าดนตรงดนตรีตลาด
ค่ะ
เฮ้ย
ท่านผู้ชมคะตอนนี้นะคะโบได้ มีพายกระซิบบอกมาเลยค่ะว่าตอนนี้ค่ะ Dance Step กำลังจะขึ้นโชว์แล้วนะคะแล้วก็รับรองได้เลยค่ะว่าแต่ละโชว์เนี่ยสิบห้าโชว์เนี่ย ต้องลุ้นระทึกแน่ๆแล้วก็ตื่นตาตื่นใจแน่นอนค่ะต้องเหมาะกับวันฮาโลวีนแน่นอนค่ะเราไปชมกันเลยดีกว่าค่ะไปเลยค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะเป็นยังไงบ้างคะกับโชว์ของ Dance Step Dance Studio นะคะก็ถือว่า มีหลายโชว์เหมือนกันที่เมื่อกี้ได้ชมไปแต่ว่าตอนนี้ค่ะมาถึงช่วงไฮไลท์แล้วนะคะของงานเลยที่เมื่อในเบรกแรกนะคะได้คุยไปแล้วว่าพี่มิ้นค่ะได้มาโชว์การแต่งหน้าผีนะคะแล้วก็ตอนนี้เป็นไฮไลท์เด็ดมากๆเลยเพราะว่าจะโชว์การสาธิตการแต่งหน้าผีนะคะแบบผู้หญิงด้วยเป็นยังไงตอนนี้เนี่ยโบอยู่ตรงนี้แล้วค่ะนี่เลยค่ะ มัมมี่อะท่านผู้ชม ตอนนี้ยังเป็นมัมมี่แต่ว่าจริงๆแล้วผมก็ไม่ทราบว่าพี่มิ้นจะแต่งออกมาเป็นแนวไหนนะคะเดี๋ยวลองถามพี่มิ้นดีกว่าค่ะว่าจะแต่งออกมาให้เป็นแบบไหนรูปแบบไหนนั่นเองนะคะพี่มิ้นคะ ที่แต่งอยู่นี้จะแต่งเป็นอะไรคะเนี่ย
พยายามที่จะแต่งให้เหมือน เหมือนตัวละครในในภาพยนตร์เรื่องหนึ่งครับ
เรื่องอะไรคะ
โปรแกรมหน้าวิญญาณอาฆาต
โปรแกรมนั่นไหมคะที่แบบว่าผูกคอแขวนใช่ไหมคะอ๋อที่แบบ
พยายามนะครับต้องบอกก่อนว่าพยายาม
พยายามแต่ยังไม่รู้ว่าแบบสุดท้ายแล้วจะออกมาประมาณไหนใช่ไหมคะ
เพราะว่าไม่เคยแต่ง ใช่แล้วครับ
ค่ะ
น่าจะใกล้เคียง
เอางี้ดีกว่าค่ะพี่มิ้นน่าจะต้องรออีกนานกว่าจะได้เห็นบทสรุปสุดท้ายที่ออกมาใช่ไหมคะ
ครับผม
ท่านผู้ชมคะเพราะว่าระหว่างที่รอให้งานชิ้นนี้ของพี่มิ้นเนี่ยออกมาสมบูรณ์แบบแล้วแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูภาพบรรยากาศของโชว์กันต่อดีกว่าค่ะว่าเป็นยังไงกันต่อเพราะตอนนี้เนี่ยกำลังคึกคืนและกำลังแบบเข้าสู่โชว์ใหญ่ๆขึ้นแล้วด้วยค่ะไปชมกันเลยค่ะ ตอนนี้ค่ะก็มาถึงช่วงท้ายของรายการแล้วนะคะ แหมหลายท่านคงอดใจรออยู่ใช่ไหมคะว่าเมื่อสักครู่ที่ผมพาไปชมที่พี่มิ้นแต่งหน้าผีนะคะแบบโอ้โหเต็มรูปแบบทั้งหน้าเนี่ย เมื่อแต่งเสร็จแล้วก็มีลักษณะแบบไหนใช่ไหมคะโอ้โหตอนนี้นี่ หลอนน่ะ เป็นยังไงบ้างคะท่านผู้ชมสำหรับการมาลองของที่หลาดปล่อยของที่แห่งนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่น่าสนใจค่ะที่หลาดปล่อยของมีส่วนร่วมและก็จัดขึ้นมาในงานวันฮาโลวีนนั่นเองค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าน่ากลัวมากๆเลยนะคะสำหรับนะคะการแต่งหน้าผีที่มิ้นนำมาโชว์ค่ะ แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาของโบลงแล้วค่ะ สามารถพบกับโบได้ใหม่ในรายการที่นี่ภูเก็ตในเทปหน้านะคะ ว่าโบจะพาท่านผู้ชม ไปมุมไหนของจังหวัดภูเก็ตของเราอีก รวมไปถึงกิจกรรมอะไรในจังหวัดภูเก็ตของเราอีกนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอลากันไปก่อนค่ะ และก่อนจากกันไปภายในวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ พี ดี Racing Shop กิติศิลป์ไอเดียดีเวดดิ้งสตูดิโอภูเก็ตเทเลวิชันมีเดียและ เค พี พี Cable ที วี ค่ะ วันนี้ขอลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ